Marc Guehi เหมาะกับลิเวอร์พูลไหม นี่คือของดีครับที่ลิเวอร์พูลกำลังล็อกเป้า สื่อเล่าว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันแล้ว แนวรับวัย 23 ปีจากพาเลซกำลังจะกลายเป็นชิ้นส่วนใหม่ของลิเวอร์พูลในแผนการสร้างทีมของยุคอาร์เนอร์สล็อตถามว่าเหมาะไหม ตอบเลยว่ามากครับ สล็อตต้องการเซนเตอร์แบ็กที่ดันไลน์สูงอ่านเกมดี ไม่กลัวการเล่นพื้นที่เปิด เกฮีตอบโจทย์หมดครับเขาคือหนึ่งในกองหลังอังกฤษที่ครองบอลนิ่ง ดวลตัวต่อตัวมั่นใจ และมีความเร็วพอที่จะเล่น high line แบบไม่มีสะดุด ฤดูกาลล่าสุดกับพาเลซครับ เขาคือหัวใจในเกมรับแม้จะเจ็บบ้างบางช่วง แต่ตอนฟิตเขาคุมไลน์รับมือบอลโด่งและบล็อกจังหวะสำคัญได้แบบเฉียบขาด เฉลี่ยชนะดวลกลางอากาศสูงกว่า 70%และมีค่าเฉลี่ยเคลียร์บอล 4 ครั้งบวกๆต่อเกม จุดแข็งของเกฮีครับคือสมาธิการยืนตำแหน่งและการอ่านเกม เขาไม่ได้พุ่งชนแบบบ้าเลือดแต่คุมจังหวะและรู้ว่าต้องเข้าสกัดเมื่อไหร่ นั่นแหละคือคลาสของกองหลังยุคใหม่ จุดอ่อนก็มีครับ นั่นคือการวางบอลยาวยังไม่แม่นพอแบบพวกฟานไดค์และประสบการณ์ UCL ยังไม่มีทำมาแล้วใช้ได้จริง เขาจะเป็นตัวช่วยเติมความแน่นให้หลังลิเวอร์พูลเป็นคนที่ทำให้แฟนหงส์วางใจว่าถ้าฟานไดค์เจ็บเรายังมีกำแพงเหล็กอีกคน ที่พร้อมจะแบกแนวรับทั้งแผงอย่างอุ่นใจ หรือบางทีครับเกฮีอาจจะเป็นกำแพงเหล็กตัวหลักคนต่อไปของลิเวอร์พูลก็ได้แฟนๆลิเวอร์พูลว่าไงครับ ตัวนี้อยากได้ไหมคอมเมนต์มาบางทีนักเตะบางคนแค่ได้โอกาสครับ คุณก็ดูออกทันทีว่าเขาไม่ธรรมดา อาร์ด้า กือแลคือแบบนั้นเลยครับ หลังจากได้โอกาสในคลับเวิลด์คัพแฟนบอลก็เริ่มเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเด็กวัย 20 คนนี้ และเกมล่าสุดกับยูเวนตุสก็คือหลักฐานอีกชิ้นว่ากือแลคือของจริง เขาไม่ใช่สไตล์โชว์เหนือหรือว่าลากแหลกแต่คือ playmaker ที่คิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจคม แม่น แม้ภายใต้แรงกดดัน สิ่งที่สำคัญคือพอเปลี่ยนมายุคอลอนโซ แฟนบอลเริ่มเห็นกือแลได้รับความไว้ใจ ไม่ใช่แค่ถูกโยนลงไปเฉยๆ แต่คือมีบทบาทในสนามเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของโครงสร้างทีม และเริ่มมีกลิ่น playmaker ที่ทำให้แฟนบอลกล้าจินตนาการถึงเบอร์ 10 คนต่อไปของเรอัลมาดริดหลายคอมเมนต์นะครับบอกว่าไอเด็กคนนี้มันมีของ และระบบของอลอนโซก็อาจจะเป็นกุญแจที่ปลดล็อกพรสวรรค์ของเขา ต่างจากยุคของคาร์โลที่ยังไม่ไว้ใจเด็ก และยังไม่ใช่ฟุตบอลที่เหมาะกับเขาบางคนถึงกับพูดว่าฝีเท้าดีกว่าฟลอเรนเวียตด้วยซ้ำตอนก่อนย้ายมา จะจริงหรือเปล่าไม่รู้ครับ เราอาจจะยังบอกไม่ได้ตอนนี้ แต่หากฤดูกาลนี้คือฤดูกาลแจ้งเกิด ราชันยุคใหม่อาจจะได้จอมทัพตุรกีไว้ใช้งานยาวๆ และเพื่อนๆแฟนเรอัลมาดริดเลยครับ คิดยังไงกับนักเตะคนนี้ คอมเมนต์มา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกด Subscribe หน้าโปรไฟล์เพราะเราคือตัวเทพฟุตบอลช็อกวงการฟุตบอลครับ สื่อใหญ่อย่างมาก้า สกายสปอร์ต เรคคอร์ด เดอะซัน หรือแม้แต่โรมาโน่ก็ยังรายงานตรงกันนะครับว่าเดียโก้โชต้ากองหน้าลิเวอร์พูลวัย 28 ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปน พร้อมกับน้องชายอังเดวัย 26 ปีของเขา เหตุเกิดบนถนนสาย A-52 ครับ ที่จังหวัดซาโมล่ารถเสียหลักพุ่งตกข้างทาง ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรุนแรง พยานในที่เกิดเหตุเล่าว่ารถทั้งคันถูกไฟเผา และไม่มีใครรอด มันคือข่าวที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่โชต้าเพิ่งจะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาว ผู้หญิงที่เขารักและเดินเคียงข้างกันมาอย่างยาวนาน แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลแต่สื่อหลายสำนักรายงานเหมือนกัน จนแฟนบอลทั้งโลกได้แต่นิ่งเงียบ และหวังว่ามันจะเป็นการรายงานที่ผิดพลาด เพราะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลโชต้าไม่ใช่แค่กองหน้า แต่คือคนที่ทำให้เกมเปลี่ยนได้เสมอ คือความทุ่มเทที่พูดน้อยแต่ทำเยอะ และคือหนึ่งในหัวใจของทีมที่พวกเขารัก ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกได้แต่ภาวนาในใจ ได้โปรดเถอะ ขอให้ข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องจริง เขาไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ เขาไม่ได้ยิงถล่มประตูในลีกใหญ่ แต่เขาคือนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งที่พยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างเงียบๆบนเส้นทางของตัวเอง อังเดซินวาอายุ 25 ปี เป็นน้องชายแท้ๆของเดียโก้โชต้าครับ ทั้งคู่เติบโตมาจากเมืองเดียวกัน กอนโดมาในประเทศโปรตุเกส เริ่มจากทีมเยาวชนเล็กๆ ย้ายวนอยู่หลายสโมสร ก่อนจะได้ลงเล่นอาชีพจริงจังกับทีมเปนาฟิลในลีก 2 ของโปรตุเกส ฤดูกาลล่าสุดเขาลงเล่นไป 32 นัด ยิง 2 จ่าย 2 ไม่เยอะ แต่สำหรับคนที่ไต่ขึ้นมาจากลีกล่าง มันคือความก้าวหน้าที่ไม่ควรถูกมองข้าม เขาไม่ได้โด่งดัง แต่ได้รับความเคารพจากทุกคนในทีม เพราะเขาคือคนที่ซ้อมเต็มร้อย ไม่สร้างปัญหาและไม่เคยถือตัว คนแบบนี้มีอยู่ไม่มากในวงการฟุตบอลทุกวันนี้ อังเดกับโชต้าเป็นมากกว่าพี่น้อง พวกเขาใช้วันหยุดไปไหนมาไหนด้วยกัน ฝึกซ้อมเดี่ยวด้วยกัน 10 กว่าวันก่อนจะเกิดอุบัติเหตุ อังเดเพิ่งยิ้มอย่างมีความสุขในงานแต่งของพี่ชาย ไม่คิดเลยว่าวันนั้นมันจะเป็นรูปสุดท้ายที่ทั้งสองคนได้ถ่ายร่วมกัน โลกอาจจะจดจำโชต้า แต่วันนี้ขอให้ทุกคนจดจำอังเดซินวาด้วยอีกคนครับ ไม่ใช่ในฐานะน้องชายของใคร แต่ในฐานะนักฟุตบอลที่ไม่เคยหยุดเดินตามความฝันเหมือนกับพี่ชายของเขา ขอให้ทั้งสองคนได้เดินเคียงข้างกันอีกครั้ง ในที่ที่มีแต่แสงสว่างนำทางและสงบ และมีแต่ฟุตบอลที่พวกเขาทั้งคู่นั้นหลงรัก จริงๆ แล้วชื่อเต็มของเขาไม่ใช่เดียโก้โชตาอย่างที่เราคุ้นกันนะครับ แต่คือชื่อดิโอโกโชเซเตเซล่าดาซินวา เด็กจากเมืองกอนโดมาในประเทศโปรตุเกส เหตุผลอะไรเลยครับที่เขาต้องเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าในวัยเด็กเนี่ยเขาเล่นให้กับทีมเยาวชนท้องถิ่น และที่นั่นเนี่ยมีเด็กชื่อว่าซินวาเต็มไปหมดเลย เพราะมันคือนามสกุลที่คนโปรตุเกสใช้กันเกือบล้านคน เขาเลยเลือกใช้ชื่อที่แตกต่าง ไม่ใช่เพื่อความอยากเด่นอยากดัง แต่เพื่อให้โค้ชเพื่อนหรือแฟนบอลจำเขาได้ง่ายขึ้น เขาปักชื่อบนเสื้อว่าเดียโก้เจ โดยเอาตัว J มาจากชื่อกลางที่เป็นคำว่าโจเซ่ ซึ่งในภาษาโปรตุเกสตัว J ออกเสียงว่าโชตาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของชื่อที่โลกเรียกเขาว่าเดียโก้โชตาแม้ว่ามันจะไม่ใช่ชื่อในบัตรประชาชน แต่กลายเป็นชื่อบนแชมป์พรีเมียร์ลีก ชื่อบนเพลงเชียร์ของแอนฟิลด์และชื่อที่คนรักฟุตบอลจดจำกันทั่วโลก แม้ว่าชื่อเดียโก้โชตาคือชื่อที่เราจำกันได้มากที่สุด อาจจะไม่ใช่ชื่อที่อยู่ในบัตรประจำตัวของเขา แต่เชื่อว่าชื่อนี้จะอยู่ในใจและอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบไม่มีวันจางอย่างแน่นอนครับ เมื่อคืนนี้รูเบนเนเวสลงสนามทั้งที่หัวใจเขายังไม่ฟื้นจากข่าวร้ายของเพื่อนรักเดียโก้โชตาเพื่อนสนิทที่สุดของเขาเสียชีวิตพร้อมกับน้องชายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่สเปน ไม่มีคำเตือนไม่มีสัญญาณอยู่ดีๆก็หายไปก่อนเกมคลับเวิลด์คัพรอบ8ทีมภาพที่คนดูไม่ลืมคือเนเวสยืนไว้อาลัย น้ำตาเอ่อพยายามไม่ให้ไหล แต่มันก็กลั้นไว้ไม่อยู่จริงๆ ข้างๆเขาคือเจากันเซโลที่ร้องไห้ไปแล้ว เนเวสเขียนถึงโจต้าไว้แบบไม่ต้องแต่งครับ เรามันไม่ใช่คนชอบพูดกันซึ้งๆหรอก แต่นายรู้นะ ว่านายสำคัญกับฉันแค่ไหน ต่อจากนี้นายจะลงสนามไปพร้อมกับฉัน ไม่มีคำว่าลาก่อน มีแค่เพื่อนคนหนึ่งที่ยังอยู่ และพร้อมจะเล่นฟุตบอลเพื่อคนที่จากไป แม้ต่อจากนี้เดียโก้โชต้าไม่ได้อยู่ในสนามอีกแล้ว แต่เขาจะอยู่ในทุกจังหวะที่เนเวสนั้นวิ่ง ยังอยู่ในเสียงเชียร์ของเพื่อนร่วมชาติ ยังอยู่ในหัวใจของเพื่อนที่ยังเล่นฟุตบอลต่อ ว่ากันว่าการสูญเสียที่แท้จริง คือการที่คุณถูกลืม แต่ฉันจะไม่มีวันลืมนาย นี่คือข้อความที่รูเบนเนเวสพูดถึงเดียโก้โชต้าเพื่อนรักของเขากอนซาโล กาเซียกองหน้าวัย 21 ปีที่หลายคนเริ่มพูดกันว่าเหมือนลาอูลกอนซาเลสไม่ใช่เพราะท่าดีใจหรือว่าทรงผม แต่เพราะวิธีที่เขายิงประตู ลูกยิงที่ยิงใส่ดอร์ทมุนด์ล่าสุด มันไม่ใช่ลูกยาก แต่มันคือลูกแบบนั้นแหละ ลูกที่ต้องยืนให้ถูกที่ เข้าให้เร็วกว่าเซนเตอร์เสี้ยววินาที ยิงแบบไม่ต้องแรง แต่แม่นพอจะเข้าเสาแรก นั่นแหละลูกยิงของลาอูล และวันนี้กาเซียยิงแบบนั้นครับ เขาไม่ใช่กองหน้าที่โชว์เยอะ แต่เข้าใจเกมเร็ว หาช่องว่างเป็น เล่นง่าย แต่ได้ผลจริง และนั่นคือสิ่งที่มาดริดต้องการมาตลอดจากเบอร์ 9 ชาบี้ อลอนโซให้เขาลงเพราะเอ็มบัปเป้ไม่ฟิต แต่เด็กคนนี้ไม่ขอแค่โอกาสครับ เขาเปลี่ยนมันเป็นประตู 4 ลูกกับ1แอสซิสต์ใน 5 เกมของศึกสโมสรโลก เขาไม่ใช่ตัวแทนใคร ไม่ใช่wonderkid ที่ต้องโหมโปรโมท เขาเป็นแค่กองหน้าธรรมดาที่กล้าเล่น กล้ายิงในวันที่ทีมต้องการ เหมือนกับลาอูลเหรอ มันเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่มาก คำพูดเหล่านี้ยิ่งใหญ่จริง ๆ เขาเป็นโค้ชของผมเป็นเวลา 2 ปี และเขาสอนอะไรผมมากมาย นี่คือคำพูดที่กาเซียบอกไว้ กอนซาโล กาเซียอาจจะไม่ได้เป็นลาอูล แต่ถ้าถามว่ากลิ่นมันคล้ายไหม แฟนมาดริดหลายคนคงตอบว่าใช่ครับ และเขาทำให้แฟนๆมาดริดคิดถึงกองหน้าระดับตำนานของทีมได้อีกครั้ง และแฟนๆเรอัลมาดริดนะครับคิดว่ายังไง คอมเมนต์มา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกด Subscribe หน้าโปรไฟล์ เพราะเราคือตัวเทพฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งวันครับที่แฟนๆบาร์ซ่าใจหายครับ เพราะอีวาน ราคิติชประกาศแขวนสตั๊ดแล้ว 37 ปีกับ 971 นัด 131 ประตู 157 แอสซิสต์กับแชมป์อีก 17 ใบ และบทบาทที่ไม่เคยหายไปจากทีม แม้ไม่มีใครพูดถึง ในยุคที่บาร์เซโลนามี MSN เป็นด่านหน้า มีชาบี้ มีบุสเกตและอิเนสตาเป็นคนคุมเกม และคิติชคือคนที่ไม่อยู่ตรงกลางของแสงครับ แต่คือตัวขับเคลื่อนทุกอย่างให้ทีมเดินไปอย่างไม่มีสะดุด เขาไม่ได้เล่นเหมือนชาบี้ แต่เขาทำให้เมสซี่มีอิสระมากขึ้น เขาไม่ได้เด่นเหมือนอิเนสตาแต่เขาวิ่งแทนทั้งทีมโดยไม่เคยปริปาก ฤดูกาล 2014-2015 เขาลงเล่น 42 นัด ยิง 8 จ่าย 7 และเป็นคนยิงประตูเปิดเกมในนัดชิง UCL กับยูเวนตุสหนึ่งในจังหวะสำคัญที่สุดของทริปเปิลแชมป์ในปีนั้นหลุยส์ เอริเก้เคยบอกว่า ตอนนั้นผมต้องเลือกระหว่างโค้ชกับราคิติชและผมเลือกเขาเพราะเขาคือทุกอย่างที่ทีมต้องการ แฟนบอลบางคนอาจจะจำเขาไม่ได้ แต่คนที่ดูบาร์ซ่าในยุคนั้นอย่างจริงจังจะรู้ว่าถ้าไม่มีราคิติชหลายคนอาจจะเล่นง่ายแบบนั้นไม่ได้เลย วันที่เขาประกาศเลิกเล่น แฟนบอลบอกว่าถ้าให้นึกถึงเบอร์ 4 ของบาร์ซ่าต้องนึกถึงราคิติชก่อนเลย บางคนแฟนมาดริดบอกพี่แกเนี่ยแม่งชอบยิงมาดริดผมนี่ยังเคืองเลย นี่คือนักฟุตบอลที่ไม่ต้องโด่งดัง แต่สำคัญเสมอตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายที่ชื่อว่าอีวาน ราคิติชครับ 2 ประตูจาก 3 โอกาสยิง เปิดตัวในสีเสื้อเชลซีเหมือนกับฝัน แต่ฝันนี้ของแฟนบอลอาจจะเป็นจริงก็ได้ครับ เจ้าเปโดลงเล่นนัดแรกให้เชลซี ในเกมชิงแชมป์สโมสรโลก ยิง 2 ลูกโคตรเฉียบ ลูกแรกใส่โป้งเสียบเสา ลูก 2 ทะลุช่องจบคมๆ แบบไม่มีลังเล และที่สำคัญยิงใส่ทีมเก่าอย่างฟูมิเนเซ่โดยไม่ชะลอแม้แต่นิดเดียว นี่ไม่ใช่แค่กองหน้าคมๆครับแต่เป็นคนที่เล่นเกมรุกได้ทั้งแผง จะยืนหน้าเป้า ถอยต่ำหรือฉีกออกซ้ายขวาก็ปรับตัวได้หมด มาเลสการู้ดีว่าตัวเองกำลังได้อะไร เพราะเปโดไม่ใช่กองหน้าแบบที่ต้องรอบอลมาถึงเท้า เขาคือคนที่เชื่อมเกมดวลกลางอากาศและพาบอลขึ้นหน้าเองได้ด้วย เขาเคยเรียนบอลมาจากเดเซบี้มาก่อน จึงเข้าใจปรัชญาเกมรุก แบบเดียวกับโค้ชใหม่อย่างมาเลสกาแบบไม่ต้องกังวล ค่าตัว 55 ล้าน แค่ยิง 2 ลูกในนัดแรกที่เปิดตัว แฟนบอลก็อุ่นใจขึ้นเลยว่า ตัวนี้เอาเรื่องอยู่ ถามว่าเจ้าเปโดคือกองหน้าที่เชลซีรอมานานไหม แฟนบอลคงไม่กล้าฟันธงครับ แต่เกมแบบนี้ บทแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ในทีมที่เปลี่ยนกองหน้ามาแล้ว 19 คนในรอบ 2 ปี บางทีเชลซีอาจจะไม่ต้องซื้อกองหน้าใหม่อีกแล้วครับ เพราะคำตอบอาจจะอยู่ในสนามไปเรียบร้อยเมื่อคืนแล้วก็ได้ แฟนๆเชลซีว่าไงครับ คอมเมนต์มา นี่มันบอลคนละชั้นจริงๆครับ เกมเมื่อคืนยังไม่ถึง 10 นาทีเปแอสเชก็ขึ้นนำมาดริดไป 2-0 ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของอาเซนซิโอหรือว่าลูดิเกอร์ครับ แต่มันคือระบบที่พร้อมจะลงโทษทุกความผิดพลาด โดยไม่มีความปราณี ปารีสในมือของหลุยส์เอริเก้ไม่ได้แค่สวยหรูครับ แต่มันคือระบบที่ทุกคนรู้ตำแหน่งตัวเอง กลาง 3 คนเคลื่อนที่เหมือนมีเรดาร์ทุกครั้งที่แดนกลางวูบตัวรุกก็พร้อมวิ่งมาสอด และทุกครั้งที่แย่งบอลได้ก็มีเกมสวนกลับเร็วอย่างกับติดจรวด วินัยเกมรับก็จัดจ้าน ไม่ใช่แค่แผงหลัง แต่เดมเบเล่ควิชาดูเอขยันช่วยเกมรับกันทุกตำแหน่ง โดยที่เกมรุกไม่มีเสียระบบ ใครที่ได้ดูปารีสชุดนี้บอกเลยครับว่าดูเพลินครับ นี่คือปารีสยุคที่แฟนบอลปารีสเองเนี่ยใจฟูกันทั้งโลก จากทีมที่เคยเป็นแค่เศรษฐีมือใหม่ในยุโรป วันนี้พวกเขากำลังกลายเป็นมหาอำนาจที่รู้วิธีล่าแชมป์จากทีมที่เคยฝากความหวังไว้กับนักเตะไม่กี่คน สู่ทีมที่ระบบแข็งแรง พอจะพังทุกระบบของคู่แข่ง จากวันที่พวกเขาเคยโดนเรอัลมาดริดเขี่ยตกรอบ วันนี้พวกเขาคือคนส่งมาดริดกลับบ้านแบบมือเปล่า ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ใช่แค่ทีมที่ดีพอจะเข้าชิงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี 2025 แต่คือทีมที่ดีพอจะเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของโลกฟุตบอล และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคปารีสครองโลกก็ได้ แต่ยังเหลืออีกนัดที่ต้องเจอกับเชลซีในนัดชิง เพื่อนๆแฟนๆปารีสว่าไง คอมเมนต์มา